กหรือกะเพราก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันนั่งสี
สีเหลือง
เหลืองๆเนาะ แซ่บๆน้ำกันพี่น้องกินข้าวเด้อมื้อนี้โอ้เมื่อยแท้เมื่อยว่าเนาะหลังจากออกมาจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เด็กๆกะ นี่เด็กๆกะพี่น้อง กราบสบายดีพี่น้องปองป้ายเมื่อสุภูสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมพิด L A O เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องโอ้เด็กน้อยรอกินข้าวอยู่พี่น้องเอ้ยน่าสงสารอีหลีนี่ นี่ กินข้าวเด็กเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะ นี่ บ่มีหยังก็เนาะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็ได้ไก่เนาะพี่น้อง
มีหยังได้ไก่
อืมบ่มีหยังได้ไก่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ได้ไก่เนาะเฮาก็มาเผาลกหรือกะเพราก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ให้มันนั่งสี
สีเหลือง
เหลืองๆเนาะ แซ่บๆน้ำกันพี่น้องกินข้าวเด้อมื้อนี้โอ้เมื่อยแท้เมื่อยว่าเนาะหลังจากออกมาจากเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เด็กๆกะ นี่เด็กๆกะพี่น้องรอกินโอ้ตายโลด เอาสบายดีทักทายสบายดี เอฟ ซี ดีติน้องเมื่อ เอาเอกตา
สบายดีอยู่เด็กตา
เอาหนึ่งสองสาม อาเปะสบายดีทุกคนนี่พี่น้องทุกคนเอา เป็นดิกดีดีดีครู่บอกนะได้เอาครู่บอกเอา ยังสิอายโอ้อาย
ข้างมองแล้ว
นี่ก็เฮาสิมาขางหมอเนาะเฮาเป็นผู้ช่วยเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ช่วยอันสร้างเนาะพี่น้อง
สั่งช่วยเซฟ
ฮะตามไปพี่น้องตามไป โอ้ ยังเหมิดคือเก่าพี่น้องเอ้ย กลางคืนยามกลางคืนกลางวันก็บ่ค่อยชัดเจนไปเนาะพี่น้องเนาะ บ่ค่อยแจ้งเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็บ่ กล้องบ่ชัดเจนก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ โอ้ เด็กๆก็รอกินอยู่พี่น้อง โอ้ หยอกกันแซวๆพุ่นเมื่อยเพิ่นว่า นี่ก็ประมาณ ทุ่มหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเจ็ดโมงแลงเนาะทุ่มหนึ่ง โตบักใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเฮามื้อนี้สำแหละเนาะ
เอาผ่าให้แม่ได้ปะ เอกตา เอกตา
เอกตามีดมาแน่เอกตา พี่น้อง
อยู่เทิงเฮือนได้อละ
กิน กินข้าวดึกแหน่เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ มาแต่เฮ็ดเวียกเมื่อยพี่น้องเอ้ย
ไป เด้อแม่นพันเวสันดอนในซาโด
อืม ตีกันให้เลยหิวข้าว อืม หิวข้าวหลายเพิ่นน่ะตีกัน ให้แหละคุณ
โอ้ต้องโยกอย่างนี้เลย
ต้มมะโตนะ
นะนะต้มบดนี้เลยบ่วะ
เออ
บ่ได้ต้มบดโตได้พาด้วย
อ่ะเอามาเป็นผู้ช่วยเนาะพี่น้องเนาะ มาเป็นผู้ให้กำลังใจเพิ่นเนาะ ก่อนสิได้กินเนาะพี่น้องเนาะมันบ่แม่นของง่ายๆเด้อพี่น้อง อ่ะก็ใกล้สิสำเร็จเลยเนาะ การหั่นการสับการอันนี้ สำแหละขึ้นวะ อ่ะ
มานี้เฮ้ยจะบอก
ข่อยบ่แม่นพระเวสสันดรนิชาโด
จะเอาไว้อีสานจะบอก
พอดี ฮะพี่น้องก็นี่ก็เฮาสิไปใส่หม้อเนาะ นี่ ว่าบ่ทันผดเนาะพี่น้องรอมันผดจักหน่อยเนาะน้ำเดือดก่อนพี่น้องเอ้ย
โอ้นี่ได้ปะ
ก็ใส่พื้นเนาะพี่น้องเนาะ
เอามาหน้าลาโอ้นี่ได้ปะ
ไก่ทั้งตัวเนาะพี่น้องไก่ทั้งโตเนาะเฮาก็สิได้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ไว้ให้ ไว้อันย่างหรือว่าไว้ปีกเนี่ยเล็กๆน้อยๆเนาะ พอดีน้ำเดือดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ต้มใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ เฮาก็ไปเก็บใบมะขามอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ใบมะขามอ่อนก็อยู่กับไก่นี่ละบ่กะบ่ไก่บ่ไก่ดอก ใบสังไข่ ใบมะขามอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ อยู่ ที่ดินเขาเองนี่แหละ บ่ไก่บ่ไก่ดอกนี่จังไข่เนาะพี่น้องเนาะก็ออกสีเหมือนๆในจังหน่อยพี่น้องเออ ลำบากลำบนเนาะ การทำมาหากินนี่ เก็บใบมะขามอ่อนๆเนาะพี่น้องเนาะต้มใส่ไก่ มันก็สิมืดๆแน่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ากินข้าวดึกแน่เนาะพี่น้อง บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่แจ้งปานใดเด้อพี่น้องเอ้ย นี่มันก็เกิดในนี่แหละ ในสองนี่แหละ ในสองเฮือนห่างนี่แหละพี่น้องเอ้ย มือหนึ่งไทยจับกล่องมือหนึ่งปิดเนาะพี่น้องเนาะ ใบมะขามลงไปพี่น้องนี่ นะโอเคพี่น้องก็สุกเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ฮะก็ ฮะ นี่พี่น้อง ฮะก็ต้มใส่ใบ หัวตะไคร้เนาะพี่น้องเนาะตะไคร้หรือตะไคร้ว่าหมู่เอิ้น แล้วก็ ใบมะขามอ่อนๆเนาะพี่น้องเนาะ ใบมะขามอ่อนๆเนาะพี่น้อง อ่ะโอเคพี่น้องเฮาก็ ขอจบคลิปสำนี้เนาะเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้อง เด็กๆรอกินข้าวเลย ก็ สิบ่ได้ถ่ายให้กินเบิ่งตอนเวลากินเนาะพี่น้องเนาะ